BP Channel ครับว่ากันถึงเรื่องฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นวันที่เราจะประเดิมสนามเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะเป็นเกมแรกนะครับ เจอกับศรีลังกาครับทีมอันดับที่ 200 ของโลกนะครับ ก็จากเกมแมตช์ที่แล้วที่เราเพิ่งอุ่นเครื่องชนะอัฟกานิสถานไป 2-0 เนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นไปตามเนื้อผ้านะครับ คือเราชนะได้ 2 ลูกห่าง อย่างที่ผมเคยวิจารณ์ไปนะครับ แต่ว่าอาจจะทำได้ดีครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งอาจจะยังดูว่ายังมีติดขัดบ้างนะครับ แต่ว่าทุกอย่างก็เป็นการทดลองทีม แต่ว่าเกมนี้ที่จะเจอกับศรีลังกาเนี่ยหมดเวลาทดลองทีมแล้วเราทดลองมาตั้งแต่นู่นนะอาเซียนคัพนะครับยาวมาถึงเกมอัฟกานิสถานนะจนรู้แล้วว่าตัวดีจุดด้อยจุดแข็งของเราเป็นยังไงบ้าง ทีมชาติไทยในเจเนอเรชั่นใหม่นะครับ จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันนี้ นะครับสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเกมแรกเนี่ยต้องบอกว่ายากเสมอนะสำหรับการเริ่มนะครับ แต่มันไม่ยากเกินมือนะเพราะเจอกับศรีลังกาเนี่ยศรีลังกาเขาอุ่นเครื่องบุกไปชนะลาวนะครับ2-1ก่อนหน้านี้ ก็ถือว่ามีดี ถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าเราชนะแน่นอนนะ3 ลูก 4 ลูกขึ้นนะครับ แต่การที่มาเจอศรีลังกาในชั่วโมงนี้นะครับเขามีนักเตะที่โอนสัญชาติ แล้วก็นักเตะลูกครึ่งเนี่ยมาในทีมด้วยถึง 16-17 คนเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดา การเจอกันเกมนี้ต้องบอกว่ามันจะเป็นทรงเดียวกับที่เราเคยเจอฟิลิปปินส์นะก็ไม่ใช่งานง่าย อย่างที่ชีบอกไปแล้วว่าเราต้องการเพียงแค่3 แต้ม เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกมนี้เราทำยังไงก็ได้ที่ไม่ให้เขาเนี่ยบุกเข้ามายิงประตูเราได้นะครับ ก็ผมเชื่อว่า อิจิจุดแข็งเขาคือเรื่องของเกมรับซึ่งเหนียวแน่นมีวินัยนะครับ เกมนี้ก็อาจจะทำได้นะครับตามเป้าหมายที่วางเอาไว้นะครับ ผู้เล่นในเกมนี้นะฮะ11 คนแรกผมลองไล่ดูจากเกมนัดที่แล้วเนี่ย ประตูก็คงจะกลับมาเป็นมือหนึ่งก็คือปฏิวัติคำไหมนะครับ คู่เซนเตอร์คงจะเป็นส้มเช้งโจทานเข็มดีกับเอเลียสดอเลาะนะฮะแบ็กซ้ายนี่น่าใช้คนที่ใช้เท้าซ้ายธรรมชาตินะครับ อย่างอิรฟานดอเลาะนะครับ ซึ่งทำในเกมอุ่นเครื่องได้ดีนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกโซ่นิโคลัสมิเคลสันเนี่ยโยกกลับเล่นของขวาที่เขาถนัด ทำเกมลุกเกมรับได้มีประสิทธิภาพอย่างเต็มที่กองกลางก็คงจะเป็นเตอร์วิเทพปองพันธ์ครับยืนประจำการแล้วก็ หวังว่านะจะใช้งานธนวัฒน์ซึ่งถาวรเจ้ากัน ซึ่งเล่นได้ดีมากครับขาดบอลยอดเยี่ยมเลย ในเกมที่อุ่นกับอัฟกานะครับ แล้วก็การลุกก็เป็นกัปตันทีมอย่างชนาธิปสงสินนะครับ น่าจะออกสตาร์ท11 คนแรก แนวรุก2คนซ้ายขวาคู่พี่น้องครับ สุภโชคสารชาติกับ สุพนัทเหมือนตา น่าจะไม่ผิดจากนี้ ส่วนกองหน้าก็ชั่วโมงนี้ต้องยกให้เขาครับอาติกุลาบสันของ BG ปทุมครับ โป้งปิดบัญชีนะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะปิดบัญชีทีม ศรีลังกาได้นะครับ สกอร์ไม่ต้องเน้น 3 แต้มครับ